บรรยากาศของการรอทำบุญใส่บาตรเนื่องในวันพ่อแห่งชาติ 5 ธันวาคม 2567 นะครับ ซึ่งสวนสาธารณะอยู่บริเวณของหน้าตึกนี่ครับ หน้าตึก 9 แล้วก็ 10 แล้วก็ 11 นะครับ เคหะชุมชนร่มเกล้าลาดกระบังนะครับ ตอนนี้พระคุณเจ้าก็มากันแล้วนะครับ
ก็พสกนิกรนะครับ โดยเฉพาะท่านใดที่ได้เกิดในรัชสมัยของรัชกาลที่ 9 นั้น เหมือนประหนึ่งว่าเมื่อถึงวันที่ 5 ธันวาคมของทุกปีนั้น เป็นวันที่มีบางสิ่งบางอย่างอยู่ในใจ และหรือทำสิ่งหนึ่งประการใดนะครับ ที่จะแสดงออกในวันนี้ โดยในวันนี้นะครับก็จะเป็นการทำบุญนะครับ ตักบาตรเพื่อถวายเป็นนะครับ และที่สำคัญหลายท่านหลายคนนั้นทำบุญตักบาตรยังไม่พอยังร่วมออกโรงทานด้วยนะครับ เนื่องจากว่าเห็นความสำคัญ เห็นจิตเห็นใจของแต่ละท่านแต่ละคนที่ได้มาเป็นลูกของพ่อหลวงรัชกาลที่ 9 เมื่อมาตักบาตรแล้วอาจจะหิวนะครับ มีลูกเด็กเล็กแดงมาด้วย มีลูกมีหลานมาด้วย ก็ร่วมสนับสนุนในส่วนของเป็นกำลังกายกับนี้นะครับ คณะสงฆ์วัดปากบึงนะครับ ซึ่งเป็นวัดในชุมชนของพวกเราที่ได้ให้ความเมตตานะครับ และที่สำคัญหลายท่านหลายคนอาจจะได้ยินเสียงว่าการประชาสัมพันธ์ทุกครั้งนั้นจะเป็นการตักบาตรพระสงฆ์ 9 รูป แต่เนื่องด้วยพระบารมีของในหลวงรัชกาลที่ 9 นั้นมากมายเหลือเกินนะครับ ในแต่ละชุมชนก็ต้องการพระที่จะไปทำบุญอุทิศถวายเช่นเดียวกัน ก็จึงพระก็ต้องแยกร่างมาทุติยัมปิมยังภันเตวิสุงวิสุงรักขณัตถายะติสรเนจามะตาติยัมปิมยังภันเตวิสุงวิสุงรักขณัตถายะติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ
ต่อไปก็ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ตาเวรมณีสิกขา
สิกขาปะทังสมาธิยามิ
ติตัสมาสีลังวิโส ทะเย
อามะพันเตลำดับต่อไปอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมะ สาธุโนพันเต กับทั้งของอันเป็นบริวาร ข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข
นังอุปกัปปติ เอภวะ วัน
ท่านต่อ